ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ กับไม้กลางบ้านล้วนๆครับพี่น้องมื้อนี้มีประมาณสองไม้ สองถึงสามไม้ ไปลุยกันเลย ปกติบ่าวมีสิไปประมาณตีห้ากว่าเด้ แต่ละหมายนี่เพราะว่าเขาเจ้าสิลุกนึ่งข้าวกันแล้ว แต่มื้อนี้ฮึกพี่น้องผมคึก ขอมาประมาณตีสามกว่าพี่น้อง เป็นเวลาที่เขาเจ้ากำลังนอน เอ่ออย่างสบายอารมณ์เลย บ่าวมีสิถือโอกาสปลุกเขาเจ้ามานึ่งข้าวเลยพี่น้องผมไปไปลุยกัน <laughs> มาเบิ่งว่าเฮาสิ เฮ็ดได้ดีส่ำใดพี่น้องเนาะเขาเจ้าปิดไฟไปเบิดเลยคู่เฮียนปิดไฟไปเบิดเลย ปกติเขาเจ้าสิเปิดไฟกันนะนะ แต่ บ่าวมีว่างมันจังเร้าใจ ส่วนไม้วัดใจนั้น คันว่างก็สิไป มื้อนี้ขอเอาแบบนี้ก่อนกลางบ้านล้วนๆพี่น้องผม ไปก็ไปแล้ววะ ไปใส่มันมีตัวเดียวพี่น้อง แต่ก็ว่าแม่น ว่ามันมีหลายกว่านี้ มีตัวเดียว เป็นไปได้จั่งใด อืม งงพี่น้องผมงงงงงง ลูกชายผู้ใหญ่บ้านบอกว่าตัวใหญ่ว่าซั่น บ่าวมีก็ได้อยู่นี่มันตัวบ่ใหญ่เนาะ เดี๋ยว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 ลองสั่นต่อเบิ่ง โอ้ยบ่ทันพี่น้อง บ่ทัน บ่ทันบ่ทัน ปากหู ออกมาปากหูว่างั้น อืม โอ้ยพลาดแล้วค่อยน่าสิเบิ่งจังๆก่อน พลาดแล้วหนูใหญ่มีอีหลีพี่น้อง หนุ่มมิกบ่ตั๋วมีอีหลีแต่ว่าบ่ทัน อืมบ่มีร่องรอยหยังเลย มีตัวเดียวนี่ล่ะ ไป อืม ยากขึ้นแล้วบาดโอ้ยสั่นตอกออกมาออกมาปากหูแหม พลาด เห็นหน่อยๆปาก ปากหู หนีบ่ทันได้เดะ ถึงเป็นไม้กลางบ้านก็ได้ฟ้าวบ่ได้เพราะว่า ต้องเบิ่งมันมีลมมันมี อ่า ประกายกระโปกจั่งซั้นจั่งซี้ต้องเบิ่งความเรียบร้อยพี่น้องผมครับพี่พี่น้องครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องผมอ่ะ พลาดแล้วก็พลาดเลย เดียแต่หนวดกับหน่วยตาขึ้นมาอยู่ปากหูที่ว่ามีถ่ายให้เบิ่งนั่น เอาไปไม้ไม้กลางบ้านมีอีกสองไม้ ซึ่งไม้นาวัดอ่า นาวัดติดเมมนั้นมันสิเป็น ไม้ที่หมาเห่าที่สุดหรอกละบ่าวมีได้เอากับเหล็กไปวางไว้สามอัน บ่าวมีได้เอากับเหล็กไปวางไว้สามอันไปเบิ่งกันว่ามันสิติดบ่ล่ะค่ะ มันสิอยู่กองบ่าวมีปาดบักสีดา ห้อยๆไว้พร้อม ถ้าไปเบิ่งกันพี่น้อง แล้วก็ไม้หลังบ้านที่เป็นไม้น่ากลัวที่สุดก็คือ จักหน่อยจั่งสิเข้าไป เพราะว่าคันเข้าไปอยู่นี่นี่ คุณแม่เพิ่นเอาเรื่องบ่าวมีถึงที่สุดแน่นอน เพิ่นแฮ่งรับตำแหน่งใหม่นั่นนะเพิ่นก็บัดเที่ยเพิ่นย้านลูกบ้านร้องเรียนเที่ยเพิ่นเอาเรื่องเราก็ แต่ว่าก็เว้าเกริ่นๆเพิ่นไว้อยู่ดอกครับเพิ่นก็ตื่นแล้วล่ะว่าเอ้า มื้อนี้บ่ยอมพี่น้องมันก็มันได้สร้างความเจ็บใจนี่ไม้อื่นนี่บ่าวมีต้องเอาให้ได้ ไปลุยต่อพี่น้อง โอ้ย นี่ โอ้ย ไปพี่น้องปลอดภัยแล้วครับ ไม้ไหม ใส่ละเสียม โอ้ยเขาว่ามีว่าสิใส่สูตรบักสีดา สุกโอ้นี่ นี่ ไปอ้อยพี่น้องอ้อยกลับมาสั่นโบ เสียบ่าวมีเลย ทฤษฎีนี้มันต้องได้ผล บักสีดาสุกข้าวสาร เป็นการเร่งเร้าให้หนูออกไว ไปเบิ่งกันพี่น้องผม ว่ามีสิ เสียเวลาอยู่นี่ประมาณสิบนาที ได้จัดการอ้อยไปสองกอง อ้อยไปสองกอง บักสีดาสุกกับข้าวสาร ถ้าเบิ่งว่าสิได้ผลบ่เด้อพี่น้องเด้อ แหกทุกกฎเกณฑ์ของการอ้อยหนู ถ้าเบิ่งแป๊บเดียวไป หลังจากนี้เราก็ไปลุยหม้องอื่นต่อ สบายสบายชิวๆ เกิดเรื่องน่าตื่นเต้นขึ้นอีกแล้ว บ่วงข่อยเสียอีกแล้ว บ่วงข่อยเสียอีกแล้วพี่น้อง อืม บ่เห็นฮอดหลักบ่วง เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งเอา เอาเบิ่งเอาพี่น้อง อืม เบิ่งเอา เจ็บปวดแท้วะ บ่เห็นฮอดหลัก บ่เห็นฮอดหลักเลยพี่น้องผม คือ คือบ่ตีหัวไว้ให้ข่อยแหน่จักหลังแหน่ ฮึหมาแมวบ่เอาไป ฮึหนูขนแดง ฮึอีเห็นบ่เอาไป ฮึคือบ่ตีหัวไว้ให้ข่อยแหน่ ไล่โตนข่อยแหน่ ข่อยมาข่อยก็อยากได้คือกัน พี่น้องเอ้ย เขาเอาไปแล้วพี่น้อง กัดหญ้าพู้นน่ะ กัดต้นอันนี้มุนแซวซะอยู่ แปนเอิดเติด ข่อยก็มาเจ็บมาปวดแท้ ข่อยก็คือ ถิ่มหลังบ่วงไว้ให้ข่อยแหน่ก็ยังดี ถิ่มหลังบ่วงไว้ให้ข่อยแหน่ก็ยังดี หายไปเทิงบ่วงเลย กรณีเดียวกันกับที่บ่าวมีดักหนูขนแดงอยู่นี่ ขนาดบ่วงลักคาคาว่านี่ นี่ ไม้ที่ถือนี่ เอาไปเบิดบ่วง เหตุการณ์เดียวกันเลยกับ อ่า ตัวนี้ เอาไปเบิดบ่วง แมวบ่ฮึพี่น้อง บ่าวมีก็ว่าแมว เป็นแมวเป็นอีเห็นเป็น บักขนแดงเป็นหยังไปทั่วล่ะครับบ่มีคนหรอกครับ ก็แบ่งๆกันไปกินเนาะพี่น้องเนาะก็วลียอดฮิตของเฮาครับพี่น้องผมแบ่งๆกันไปกิน ปานใดเพิ่นสิอิ่มสิเต็มเพราะว่าไม้นี่เสียมาสี่ห้าเที่ยพุ่น <laughs> เสียมาสี่ห้าเที่ย ไปพี่น้องผมสู้ต่อไป ไปไม้กลางบ้านกัน ก็ว่าขี้ลายถือบ่วงให้พี่น้องได้เบิ่งจักตัวนี้เด้อคันโศกหมานหำโปงก็ได้ ถืออีหลี เจียว หมูเจียวแมวเอาไปสับไป ไปเบิ่งเขาสิเอาอ้อยไว้ บ่ออกเลยนะ เขา ไป ต่อพี่น้อง กลางบ้านต่อเลยบาดไปไม้ที่น่ากลัวที่สุดคือ ด้วยอารมณ์นี้แล้วว่ามีว่า ไปไสก็ไปได้พี่น้อง ไปพี่น้อง คันกลางบ้านนี่ยังบ่ไหวอีหลีกะ ไปว่ากันอยู่ทง ก็บอกแล้วไม้นี่ว่ามี โคตรลำบากใจเลย พูดนะเพิ่นเฮ็ดหยังกิน แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่นตื่นแล้ว ซึ่งการ สงสัยคุณแม่เราสิไปอ่า จังหันล่ะครับเพิ่นมักเข้าวัดเข้าว่าเนาะครับเนาะเฮาก็ หากินบ่เฮาล่ะครับ ทางไปทางมัน การมักเฮ็ดบุญเป็นเรื่องที่ดีพี่น้องผม ไปลุย ดินตับตับพี่น้องผมดินตับตับพี่น้องผม ดินตับตับพี่น้องผม โอ้ วัดใจไม้วัดใจไม้วัดใจ อิหยังสิเกิดก็ต้องเกิดแหล้วพี่น้อง อิหยังสิเกิดก็ต้องเกิดเฮ็ดจั่งใดได้ ความเรียบร้อยเหมือนเดิมพี่น้องไม้แนวนี้แต่เพิ่งว่าเพิ่นสิว่าจั่งใดเอาแหน่ ก็คือตรงตัวเดียวนี่พี่น้องตัวอื่นบ่ได้แล้วเพราะว่าอันตรายอ่าไม้นี่ตัวที่สามแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็ คือบ่าวมีบอกล่ะมันเสี่ยงมันอันตรายไม้นี่อันตรายที่สุดแล้วก็ ก็บ่จำเป็นอีหลีบ่าวมีบ่อยากเฮ็ดจั่งซี้ ถ้าไปเจอความเจ็บปวดที่บ่วงเสียซะแล้วก็ ใจมันหึดมันมา เอาโอเคขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากที่ท่าทางที่บ่สุภาพที่เว้าไปบ่าวมีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อ่าแถวอ้อมแอ้มนี่ เฮาย่างบ่ได้เดะบาดนี้ ได้เต็มที่ได้ทีเดียวคันไปฝืนกว่านี้บ่าวมีว่า อันตรายอันตรายแรงล่ะพี่น้องคงน่าจะรู้ดีขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ โอ้ยบักเอฟบักใหญ่บักใหญ่ บักใหญ่เลยพี่น้องผม บักใหญ่เลยพี่น้องผม โอ้ย โอ้ยเบิ่งกกหาง เบิ่งกกหางเอา เบิ่งกกหางเอา โอ้ โอ้ยรุ่นนี้เป็นตาเหลืออีกหลายนี่ รุ่นนี้เป็นตาเหลืออีกหลายนี่ แผลนี่คือแผลครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ